บอกคนในโลกเนี่ยมันจะมีสี่แบบโปตริยะ
ก็ต้องมีคน
คนบางคนในโลกเนี่ยติอย่างเดียวเลย
มัน
ไม่สรรเสริญ
ดีขนาดไหนพี่
แต่เขาก็พูดตามความเป็นจริงโดยการอันควรนะ
คนชั่วเลยแต่คนดีตลอด
พวกที่สองสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติ
แต่สำหรับคนที่
แล้วก็ตามความเป็นจริงโดยการอันควรด้วย พวกที่สามเป็นไง ไม่ติไม่สรรเสริญ
ด่ากูน้อยไปหน่อย
นะ อยู่อุเบกขาดีกว่าไม่เปลืองตัวนะพวกนี้ลอยตัวพวกตัวอยู่เฉยๆนิ่งๆฉันไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะนะ อ่า เขาบอกว่า งดงามด้วยอุเบกขาอ่า โปตริยะเขาชอบพวกนี้ พวกที่สี่เป็นไง ทั้งติทั้งสรรเสริญตามความเป็นจริงโดยการอันควร อ่า พระศาสดาถามโปโปตริยะว่าพวกไหนเลิศที่สุดโปตริยะเขาเลือกพวกที่สาม สามน่ะเลิศสุดเพราะงดงามด้วยอุเบกขา พระพุทธเจ้าเห็นด้วยไหม พระพุทธเจ้าไม่เห็นด้วย